สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Judge from Hell ผู้พิพากษาจากนรก ในตอนที่ สิบสาม ต่อมานางเอกได้เดินออกมาประกาศกับทุกคนในศาลว่าวันนี้จะไม่มีการพิจารณาคดี เนื่องจากเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นกับพยานที่จะมาเข้าร่วมในวันนี้ ดังนั้นการพิจารณาคดีจะถูกเลื่อนออกไปเป็นอีกสองวันข้างหน้า ระหว่างนั้นเอง พระเอกก็ได้รับรายงานจากคนในทีมว่าจองซอนโฮถูกนักโทษในเรือนจำทำร้าย ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว พระเอกจึงรีบไปดูซอนโฮที่โรงพยาบาลทันที ถึงแม้ว่าซอนโฮจะไม่เป็นอะไรมาก แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขากลัวมาก จนไม่กล้าไปเป็นพยานในศาลแล้ว เพราะเขารู้ดีว่าแท็กอูอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เมื่อซอนโฮเอาแต่ยืนกรานปฏิเสธไม่ยอมไปเป็นพยาน พระเอกจึงได้พูดส่งท้ายก่อนจากไป ว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้เปิดเผยความจริง และมันก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้ช่วยเหลือตัวเอง ได้โปรดอย่าปล่อยผ่านมันไปเลยนะครับ และคำพูดของพระเอก มันก็ทำให้ซอนโฮเกิดความลังเลขึ้นมา เย็นวันนั้น พระเอกก็ได้กลับไปถามนางเอกด้วยความสงสัย ว่าเธอมาเป็นผู้พิพากษาในคดีแท็กอูได้ยังไง นางเอกเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอไปพบแท็กอูมา และได้ยื่นข้อเสนอว่าเธอจะยอมปล่อยตัวเขาไป หากเขายอมไปฆ่าคนสะสมอวัยวะให้เธอ โดยเธอได้โกหกไปว่า เธอชิงไคลุมมาจากซาตานได้แล้ว ดังนั้นเธอจึงต้องการที่จะกลายเป็นอมตะ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงกลอุบายของนางเอกเท่านั้น เพราะแท็กอูรู้ดีว่าหากผู้พิพากษาคนอื่นรับทำคดีนี้ เขาไม่มีวันถูกปล่อยตัวอย่างแน่นอน แท็กอูที่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จึงได้ยอมรับข้อเสนอของนางเอก ก่อนนางเอกจะย้ำกับพระเอกว่า พวกเขาจะต้องรีบตามหาเทปวิดีโอที่แท็กอูถ่ายไว้ให้เจอ ก่อนที่การพิจารณาคดีจะสิ้นสุดลง สองวันต่อมา การพิจารณาคดีก็ได้เริ่มต้นขึ้น นางเอกได้ยิงคำถามใส่แท็กอูแบบตรงประเด็น และแท็กอูก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ในขณะที่ทนายของแท็กอูกำลังแก้ต่างเรื่องรอยนิ้วมือบนขวานให้กับแท็กอูนั้น ซอนโฮก็ดันปรากฏตัวขึ้น ซอนโฮได้ให้การเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวหน้าพระเอก ซอนโฮเล่าว่าหลังจากที่เขากับแท็กอูนำตัวหัวหน้าพระเอกไปที่โรงงานร้าง หัวหน้าพระเอกก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และได้เข้าต่อสู้กับแท็กอู ซึ่งในตอนที่เธอกำลังจะใส่กุญแจมือให้กับแท็กอูนั้น เขาก็ได้พุ่งเข้าไปใช้มีดแทงเข้าที่ไหล่ของเธอ ด้วยความกลัวว่าหากพี่ชายถูกจับ เขาก็จะถูกจับไปด้วย ก่อนพี่ชายของเขาจะใช้ขวานจามแขนหัวหน้าพระเอกจนขาด จากนั้นซอนโฮก็ได้พูดถึงเรื่องที่แท็กอูกับพ่อ ร่วมมือการทรมานแม่ของเขา ด้วยการอดอาหารจนตาย นอกจากนี้แท็กอูยังได้สั่งให้ซอนโฮไปทำร้ายผู้เช่าวิลล่าด้วย เพราะคนพวกนั้นไม่ยอมย้ายออกไป แท็กอูก็เลยต้องการที่จะฆ่าทิ้งให้หมด อีกทั้งซอนโฮยังช่วยเป็นพยานด้วยว่า แท็กอูก็คือคนที่สังหารลูกชายป้าเจ้าของวิลล่า และเนื่องจากความรู้สึกผิดที่เขากลัวจนไม่กล้าทำอะไร เขาจึงได้กลับไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ตาย ทำให้เขาบังเอิญเจอเข้ากับป้าเจ้าของวิลล่าที่นั่น พอพูดจบ ซอนโฮก็ได้หันไปกล่าวขอโทษญาติของผู้เสียชีวิต ด้วยความรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ซอนโฮพูดมามันกลับไม่มีหลักฐานอะไรช่วยสนับสนุนคำพูดของเขาเลยแถมทนายของแท็กอูยังได้พูดถึงเรื่องที่ซอนโฮมีประวัติการเสพยาขึ้นมาทำให้คำพูดของซอนโฮมีความน่าเชื่อถือน้อยลงไปอีกนางเอกจึงได้สั่งปิดศาลนัดแรกไว้เพียงแค่นั้น แต่ก็เป็นโชคดีที่ทางทีมตำรวจของพระเอกตรวจพบความผิดปกติในพิมพ์เขียวของบริษัทแท็กอูทำให้พวกเขารู้ว่าที่นั่นมีห้องลับใต้ดินอยู่ด้วยพวกเขาจึงรีบไปตรวจสอบทันทีและได้พบเข้ากับเทปวิดีโอมากมาย ซึ่งไม่ได้มีแค่เพียงวิดีโอตอนที่แท็กอูทรมานแม่ซอนโฮเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่แท็กอูสังหารเหยื่อเขาจะทำการถ่ายวิดีโอเก็บไว้หมดตำรวจจึงได้ส่งหลักฐานทั้งหมดนี้ให้กับนางเอกที่เป็นผู้พิพากษาทันที และในขณะที่นางเอกไล่ดูคลิปทั้งหมดเพื่อตรวจสอบจนไปถึงคลิปของครอบครัวพระเอกเสียงร้องโหยหวนเพราะความเจ็บปวดของน้องชายพระเอกรวมถึงพ่อแม่ของพระเอกมันก็ทำให้นางเอกหดหู่มากจนแทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ในวันเปิดศาลนัดที่สองหลังจากหลักฐานทุกอย่างถูกแสดงออกมาแท็กอูก็ได้ยอมรับว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่องเจจริงๆและเขาก็เป็นคนฆ่าทุกคนเองแต่มันก็เป็นการยอมรับที่ไม่มีความรู้สึกผิดอยู่ในนั้นเลยสักนิดแท็กอูอ้างว่าตัวเองนั้นเคยจนมาก่อนและก็รู้ดีว่ามันเลวร้ายแค่ไหนเขาก็เลยช่วยปลดปล่อยคนพวกนั้นจากความจนดังนั้นทุกคนควรขอบคุณเขาด้วยซ้ำ แท็กอูบอกว่ายิ่งเขาสังหารคนไปมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยและรู้สึกสนุกไปกับมันมากเท่านั้นเพราะเวลาได้ยินเสียงร้องขอชีวิตจากคนพวกนั้นมันทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นพระเจ้าที่เป็นผู้ควบคุมและอยู่เหนือทุกอย่างและคำพูดของแท็กอูก็ทำให้ครอบครัวของเหยื่อที่อยู่ที่นั่นพากันปล่อยโฮออกมาด้วยความโกรธแค้น ต่อมาพระเอกก็ได้ขึ้นมาเป็นพยานในคดีของหัวหน้าพร้อมประกาศว่าเขานั้นก็คือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวและเป็นหนึ่งในครอบครัวของเหยื่อจากคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจ แต่เนื่องจากคดีพวกนั้นหมดอายุความไปแล้วและไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีของหัวหน้าพระเอกเลยทนายของแท็กอูจึงเอาแต่ขัดขวางไม่ยอมให้พระเอกพูดต่อ นางเอกก็เลยสั่งให้คนพาตัวทนายออกจากห้องพิจารณาคดีไปเพื่อให้พระเอกได้พูดระบายออกมาจนจบ พระเอกกล่าวว่าตอนนั้นเขาเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆที่ทำได้เพียงล็อกประตูซ่อนตัวอยู่ในห้องฟังเสียงแม่ของตัวเองที่กำลังถูกฆาตกรหั่นร่างอยู่ด้านนอก และเหตุผลที่เขามาเป็นตำรวจก็เพราะต้องการจับฆาตกรด้วยมือตัวเอง ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจมันหมดอายุความไปแล้วถึงอย่างนั้นเขาก็ยังอยากขอร้องให้นางเอกช่วยแสดงให้เห็นในการพิจารณาคดีครั้งนี้ทีว่ากฎหมายไม่ได้ทอดทิ้งพวกเราได้โปรดปลดปล่อยพวกเราออกจากขุมนรกแห่งความทุกข์ทรมานนี้ทีนะครับ คืนนั้นนางเอกกับยายโอก็ได้มานั่งกินเบอร์เกอร์ด้วยกันนางเอกได้เล่าเรื่องที่ท่านบาเอลมาหาเธอให้ฟังและตอนนี้เธอก็รู้สึกสับสนมาก ยายโอก็เลยแนะนำให้นางเอกทำตามที่ท่านบาเอลสั่งไปนั่นแหละอย่าก่อเรื่องยุ่งยากโดยไม่จำเป็นเลยทำอย่างที่เคยทำเถอะ ถึงอย่างนั้นนางเอกก็อดเป็นห่วงความรู้สึกของพระเอกและครอบครัวของเหยื่อที่กำลังตั้งตารอให้แท็กอูได้รับโทษทางกฎหมายไม่ได้ ต่อมานางเอกก็ได้ไปพบพระเอกและถามเขาว่าหากเธอตัดสินโทษสถานเบาให้กับแท็กอูเขาจะเกลียดเธอไหม พระเอกจึงยิ้มและส่ายหน้าบอกว่าไม่เกลียดพระเอกเข้าใจดีว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจมันหมดอายุความไปแล้วจึงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินโทษประหารชีวิต เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงผมและตัดสินไปตามที่คุณเชื่อมั่นเถอะครับ นางเอกก็เลยขอให้พระเอกสัญญาว่าไม่ว่าเธอจะตัดสินโทษแบบไหนกับแท็กอูเขาจะไม่โกรธหรือเกลียดเธอ วันรุ่งขึ้นซึ่งก็คือวันประกาศคำตัดสินของจองแท็กอูแม้นางเอกจะรู้ดีว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเจหมดอายุความไปแล้วและการพิจารณาคดีครั้งนี้เธอก็สามารถพิจารณาได้แค่คดีของหัวหน้าพระเอกเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ยังตัดสินโทษประหารชีวิตได้กับแท็กอูอยู่ดีเพื่อแสดงให้เห็นว่ากฎหมายไม่ได้ทอดทิ้งเหยื่อและครอบครัวของเหยื่อ เล่นเอาแท็กอูถึงกับเหวอที่โดนนางเอกหักหลัง ในขณะที่คนอื่นๆพากันโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจพร้อมกล่าวขอบคุณนางเอก ส่วนซอนโฮก็ถูกตัดสินจำคุกสิบห้าปีและต้องเข้าบำบัดรักษาอาการติดยา แต่ในตอนที่ซอนโฮกำลังจะถูกพาตัวขึ้นรถนักโทษไปนั้นเขากลับพุ่งเข้ามาหานางเอกและยัดกระดาษใส่มือเธอพร้อมบอกให้เธอไปดูที่ตู้เซฟในห้องเขา ในเวลาเพียงไม่นานคำตัดสินของนางเอกก็สร้างความฮือฮาไปทั่ว ซึ่งเสียงถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับคำตัดสินของนางเอกและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเพราะการตัดสินโทษแบบนั้นมันไม่ต่างอะไรกับการตัดสินคดีความที่หมดอายุไปแล้วเลย และเรื่องของนางเอกก็ไม่วายทำให้หัวหน้าของเธอโดนสสต่อว่ายับท้ายที่สุดหัวหน้าก็เลยหมดความอดทนด่ากลับสสไปว่าไอ้โจรปล้นภาษีก่อนเขาจะตัดสินใจลาออกและตั้งใจว่าจะลองไปเป็นยูทูบเบอร์ดู ฝั่งป้าเจ้าของวิลล่าก็ได้มาพบแท็กอูที่เรือนจำเพื่อถามว่าเขาฆ่าลูกชายของเธอทำไมเด็กที่ไม่ได้ทำอะไรผิดคุณฆ่าเขาทำไมคะแต่แท็กอูกลับโทษว่าเป็นความผิดของเธอนั่นแหละจนขนาดนั้นยังกล้ามีลูกตั้งสองคนเขาก็เลยช่วยปลดปล่อยลูกชายของเธอให้ผมเห็นว่าแกเป็นเยาวชนผมก็เลยรีบแทงให้ตายไวๆเลยนะแค่ห้าทีก็จบแล้ว อีกทั้งแท็กอูยังได้บอกด้วยว่าตอนนี้เขาไม่ได้โดนประหารชีวิตแล้วแถมยังได้รับการดูแลอย่างดีด้วยทำให้ป้าเจ้าของวิลล่าที่ได้ยินแบบนั้นรู้สึกโกรธและก็สิ้นหวังมากแท็กอูก็เลยยิ้มเยาะออกมาด้วยความสะใจ เมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็ได้มอบจดหมายของซอนโฮพร้อมด้วยของที่อยู่ในเซฟซอนโฮให้กับป้าเจ้าของวิลล่าในจดหมายซอนโฮกล่าวว่าเขานั้นเก็บของชิ้นนี้ได้ในที่เกิดเหตุและเขาก็ไม่กล้าที่จะทิ้งมันเพราะมันทำให้เขานึกถึงแม่ ซึ่งสิ่งของที่ว่านั่นก็คือของขวัญที่ลูกชายตั้งใจจะมอบให้กับป้าเจ้าของวิลล่านั่นเองและในนั้นก็มีการ์ดที่ลูกชายเขียนถึงป้าอยู่ด้วยทำให้ป้าถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และต่อมาในคืนนั้นซอนโฮก็ได้ตัดสินใจแขวนคอจบชีวิตตัวเองอยู่ภายในห้องขัง วันรุ่งขึ้น แท็กอูก็ได้รับกระดาษโน้ตที่บอกวิธีและเส้นทางการหลบหนี ซึ่งหลังจากที่เขาดูมันจนจำได้แล้ว เขาก็ได้กินมันเข้าไปเพื่อทำลายหลักฐาน ก่อนเขาจะใช้เรื่องการตายของซอนโฮเป็นข้ออ้าง ขออนุญาตไปงานศพของน้องชาย บ่ายวันนั้น นางเอกก็ได้นัดเจอกับพระเอกที่สะพาน เธอได้จับมือพระเอกแล้วบอกว่า เขานั้นคือจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเธอ ก่อนทั้งสองคนจะบอกรักกันและกัน แล้วจบด้วยการจูบกันอย่างอ่อนโยน จากนั้นนางเอกก็ได้กล่าวลาพระเอกและเดินจากไป คืนนั้น เวนาโต้ก็ได้บุกเข้าไปหาพระเอกด้วยความร้อนรน เพื่อบอกเรื่องที่นางเอกกำลังจะตาย แม้ว่าก่อนหน้านี้ นางเอกจะกำชับไม่ให้ใครบอกพระเอกเรื่องนี้ก็ตาม หลังจากรู้เรื่อง พระเอกก็รีบเดินทางไปหานางเอกทันที แต่มันก็สายเกินไป เพราะในตอนที่เขาไปถึง นางเอกก็โดนลูกน้องของท่านบาเอลแทง จนนอนจมกองเลือดอยู่ก่อนแล้ว พระเอกจึงรีบพาตัวเธอส่งโรงพยาบาล ทว่าหมอก็ไม่สามารถกู้สัญญาณชีพเธอกลับมาได้ ทำให้พระเอกถึงกับใจสลาย ทำได้เพียงยืนเฝ้ามองดูนางเอกจากไป โดยที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย และตอนที่ สิบสาม ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ